มีตัวนั้นมันก็ไม่โตนะ
ครับผมสำหรับพื้นที่หมู่สองบ้านวังไทรตำบลวังตะเคออำเภอบ้านด่านลานหอยสุโขทัยนะครับ ครัวเรือนของเราเนี่ยมีประชาชนอยู่สามร้อยยี่สิบครัวเรือนซึ่งในละแวกของตำบลเราเนี่ยมีการแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า ตลอดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีแนวโน้มที่สูงขึ้นแต่ทางคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ประชาชนในหมู่บ้านเราเนี่ยมีมาตรการร่วมกันก็คือผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านไม่ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยก็จะเล่นอยู่บ้านใครบ้านท่านนะผู้ปกครองก็จะพยายามที่จะเกิดการรวมกลุ่มให้น้อยที่สุด สำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้าภายในหมู่บ้านนะครับเราขอความร่วมมือโดยการประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทางออนไลน์เรามีกลุ่มไลน์หมู่บ้านแล้วก็ Facebook ของผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะบอกว่าใครจะเข้าบ้านเนี่ยให้ส่งผลตรวจ เอ ที เค ให้ก่อนเพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่าระหว่างที่เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยจะไม่มีการนำเชื้อเข้ามาสำหรับคนที่อยู่ในหมู่บ้านของเราก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดีครับ เมื่อมีใครเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือใครเอ่อ เป็นโควิดเนี่ยเราก็จะมีการกักตัวก็ให้ความร่วมมือกักตัวทำให้การแพร่ระบาดในหมู่บ้านของเราอ่ะเป็นไปได้น้อยถ้าเปรียบเทียบกับในหมู่บ้านอื่นๆในช่วงนี้ครับก็จากการดำเนินการรณรงค์ ทั้งมีการรณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีนทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็รณรงค์เรื่องการตรวจ เอ ที เค เนี่ยทำให้มีผล ของการระบาดไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ